สวัสดีครับอยู่กับกอล์ฟมิตซู SuperPro นะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ โจค่ะ มิตซู IMP ค่ะ
แล้ววันนี้เราก็มีส่งรถอีกหนึ่งคันนะครับ
ค่ะ
คันนี้เลยคันไหนเอ่ย
ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นตัว Triton ค่ะ ท็อปเลยค่ะ 4 wheel drive นะคะ GT Premium ค่ะสีขาวมุกด้วย
ตัวนี้เป็นสีขาวด้วยนะครับราคาอยู่ที่
ใช่ อ่า
1,119,000 บาท
1,119,000 บาท
นี่รวมสีขาวแล้วนะครับแล้วบอกเลยคันนี้ดอกเบี้ยพิเศษสุดๆนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ลูกค้าเนี่ยดาวน์ที่ 20%เนี่ย ดอกเบี้ยเพียง 1.59 ค่ะ
1.59 นี่ 7 ปีนะครับโอ้โหบอกเลยว่าถูกมากๆเลยนะแล้ว
ใช่โอ้ ใช่ 1.59%ต่อปีเท่านั้นค่ะ
ใช่นะครับแล้ววันนี้บอกเลยว่าคันนี้เห็นเรียบๆอย่างนี้ออปชั่นหนัก
ใช่ ออปชั่นจัดเต็ม
มากๆมีอะไรบ้างครับตัวนี้
ตัวนี้นะคะก็จะมีระบบความปลอดภัยสูงสุดเลยนะคะ ก็จะมีเรดาร์ช่วยจับค่ะ ป้องกันการชนด้านหน้าตรงพร้อมระบบชะลอความเร็วนะคะ
โอ้โห
หรือว่าFCM
ช่วยชะลอครับ
รวมถึง UMS นะคะ ที่ป้องกันการชนพวกกำแพงนะคะมีเรดาร์
เพิ่มความปลอดภัยในการขี่ได้เยอะเลยนะครับตัวนี้
ใช่ ค่ะ
นอกจากนี้
นอกจากนี้เราก็ยังมีกล้องรอบคันนะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์รอบคันด้วย
โอ้โห นี่ออปชั่นเดียวกับ Pajero Sport เลยนะครับ
ค่ะ ออปชันภายนอกยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ ก็ยังมีตัว RCTA นะคะ เป็นตัวเซ็นเซอร์เวลาที่ถอยออกจากช่องจอดนะคะ เพื่อป้องกันการออกจากช่องจอดให้ปลอดภัยมากขึ้นนะคะ แล้วเราก็มาดูภายในรถกันค่ะ
ครับ นะครับภายในนี่โอ้โหบอกเลยออปชั่นแผงเซ็นเซอร์เต็มไม่หมดเลยนะครับนี่
ใช่โอ้เยอะมากจริงๆ
ตั้งแต่เอางี้ตั้งแต่จอดีกว่าจอตัวนี้นะครับอย่างที่บอกรองรับ Apple CarPlay Android Auto ได้ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ เป็นทัชสกรีนนะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะ USB แล้วก็ HDMI ค่ะ
แล้วยังมีกล้องรอบคันให้ด้วยโหตัวนี้บ่อกเลยว่าเท่ไฮเทคมากๆนะครับมีกล้องรอบคันนะมีกล้องหน้ากล้องหลังกล้องซ้ายกล้องขวาออกมาเป็นภาพ360องศากันแบบนี้เลยนะครับจัดเต็มแล้วนอกจากนี้ยังมีระบบแอร์แยกซ้ายขวาให้อีกโอ้โหสุดอะตัวนี้ปาเจโร่ชัดๆ
ใช ใช่ อ๋อ ใช่
<laughs> นี่แล้วปุ่มนี้มีอะไรกันบ้างครับเนี่ย
ปุ่มนี้จะเป็นตัว Blind Spot Warning นะคะ ก็คือเตือนเวลาที่มีรถเข้ามาในเซ็นเซอร์จุดอับสายตาค่ะ ก็จะเตือนที่กระจกมองข้างค่ะ
นะครับตัวนี้ก็จะเพิ่มมุมอับสายตาให้เราเห็นชัดขึ้นด้วยรถมานะ
ใช่
P-Sonar ตัวนี้นะครับก็คือตัวเซ็นเซอร์รอบคันนี้เองนะครับสามารถเปิดปิดเสียงได้ด้วยนะเผื่อรำคาญเราปิดได้นะครับนี่
ใช่ค่ะ ส่วนฟังก์ชันนี้จะเป็น Diff Lock เฟืองท้ายนะคะ เมื่อเราที่ต้องการการตะลุยที่สูงสุดนะคะ เราก็สามารถใช้ diff lock เฟืองท้ายได้นะคะ
โอ้โห นี่ก็คือมี diff lock เฟืองท้ายมาให้ด้วยนะ
ใช่
ปกติ 4 wheel เนี่ย บางคันเป็นแค่ limited slip นะครับ อันนี้มีใส่ diff lock กันเลยนะครับ
ใช่
แล้วก็ยังมีตัว auto start go นะครับ นี่เพื่อลดค่ามลภาวะไอเสียได้ด้วยนะ
ใช่ อย่างเวลาไปจอดติดไฟแดงอะค่ะรถก็อาจจะสามารถดับแล้วก็สตาร์ทเองได้ค่ะแต่ว่าถ้าเรารำคาญเนี่ยเราก็สามารถ
โอ้โห
off ได้นะคะอันนี้เป็นปุ่มฟังก์ชันปิดให้ค่ะ
ใช่ แล้วนั่นไหนเกียร์นะครับ ตัวนี้เกียร์ก็เป็น 6 speed อยู่แล้วเนาะ แต่ 4 wheel ของเราตัวนี้คือตัวพระเอกของคันนี้เลยนะครับ
ใช่ค่ะเราสามารถใช้ทั้ง part time และ full time ได้นะคะในตัว 4 wheel
ใช่ ตัวนี้สามารถใช้ทั้งขับเคลื่อน4ล้อนะครับแบบจะใช้ 4 ตอนไหนใช้ 2 ตอนไหนเลือกเองได้เลยนะครับ แล้วยังเลือกพื้นผิวในการลุยได้ด้วย ลงเขามีตัวช่วยได้ด้วยนะ สุดยอดจริงๆนะครับ
ใช่ค่ะตัวนี้เกิดมาเพื่อลุยค่ะแกร่งจริงๆ
นะครับ แล้วก็นอกนั้นออปชั่นบอกเลยมีเยอะมากๆจริงรุ่นนี้
ใช่ค่ะมีทั้ง
นะครับ
Cruise Control ค่ะ Paddle Shift นะคะ สามารถเปลี่ยนเกียร์ change เกียร์นะคะล็อกความเร็วอัตโนมัติบนพวงมาลัยได้ทั้งหมด
โอ้โหพูดวันนี้อาจจะไม่จบเลยเนี่ยไม่ว่าจะที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติ
ใช่เยอะมากๆ
ที่เปิดปิดไฟอัตโนมัติ
ไฟสูงอัตโนมัติด้วยค่ะ auto high beam นะคะ
auto high beam มาด้วยนะครับ นี่
กระจกตัดแสงเนี่ยก็สามารถเปิดปิดได้นะคะควบคุมแอร์หลังจากด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังได้ด้วย
มีตัวพัดลมด้านหลังหลังคาให้ด้วย
ใช่
บอกเลยสุดจริงๆนะครับ แล้วเดี๋ยววันนี้ เราก็จะเตรียมไปส่งรถกันแล้วนะครับ ที่ พระนครศรีอยุธยานะครับเดี๋ยวเราไปเจอลูกค้ากันแล้วนะครับ
อยุธยา
ไปแล้ว นะครับอยู่กับพี่ซูอีกแล้วนะครับ และ
ค่ะโจค่ะมิสโซแอมพีค่ะ
แล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับ อยู่ที่
ใช่ ตอนนี้อยู่ที่อยุธยาใช่ไหมคะค่ะ
อยุธยาเนาะปั๊มอะไรนะพี่
โปโตโก
ปอโตโกนะครับนี่ปั๊มสวยมากๆเลยนะครับ
ปอโตโกอยุธยา อุ้ยปั๊มของกินเยอะมากเลย
แล้ววันนี้เราก็มาส่งรถสวยๆนะครับกับตั่ว4ประตู
ใช
4x4 ให้ พี่ริมโขงนะครับนี่แล้วภรรยาด้วยนะครับวันนี้
ค่ะแล้วก็มีน้องหมามาฝากให้ด้วยค่ะ
ได้น้องหมาเป็นฮัสกี้วันนี้นำเข้าจากรัสเซีย <laughs> จากไซบีเรียเลยนะครับแล้ววันนี้ได้รถไปถูกใจไหมครับ
ถูกใจมากครับ
ถูกใจมากเลยค่ะ
ถูกใจมากเลยเนาะนะครับก็โอ้โหตัวนี้ได้แคมเปญดอกเบี้ยพิเศษถูกมากๆเลยด้วยเนาะนะครับ
อ่าครับ
1.59% 7 ปีเลยนะคะค่ะ
โอ้จัดเต็มนะครับฮะ
คุ้มมาก
แล้วก็ส่งถึงที่ทำเรื่องยากไหมพี่
ทำง่ายมากครับไฟแนนซ์ผ่านง่ายด้วย
ผ่านง่ายแป๊บเดียวนะครับรู้ผลแป๊บเดียวเลยแล้วก็รถลงปุ๊บมาปั๊บเสร็จทันที
ครับ
ดี
<laughs> มาเร็วมาก
วันเดียว
วันเดียวเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับคันนี้เนาะ
รวดเร็วทันใจ
ฮะแล้วก็ยังไงฝากพี่ผมเชียร์หน่อยเนาะนะครับถ้าสมมุติออกรถมิซูนะครับมีใครสนใจรถมิซูออกกับที่ไหนดีครับพี่ฮะ
ครับ ออกกับกอล์ฟมิตซู SuperPro เลยครับอ่า
แล้วก็น้องโจด้วยนะครับในโจโปรพิเศษเหมือนกันนะครับ
ครับ
ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณพี่ของผมมากๆนะครับขอบคุณนะครับ
ครับ
ร่ำรวยร่ำรวยค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ ครับแล้วถ้าใครสนใจโปรดีๆแบบนี้นะครับติดต่อได้ที่กอล์ฟมิตซู SuperPro และ
ค่ะโจค่ะมิสเตอร์เอ็มพีค่ะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ
วันนี้ไปกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ